เจริญพรท่านอภิมหาเศรษฐี ผู้ฤดีผ่องผุดดังแก้วใส คุณจิราภรณ์เกษรคำผู้มีชัย มีหทัยคำศาสตร์พระจอมไตร มาบัดนี้ขอแจ้งข่าวความคืบหน้า ว่าศาลาแก้วกายธรรมซ่อมถึงไหน ขณะนี้ได้ปรับปรุงระบบไฟ ทำพื้นใหม่ในห้องปฏิบัติธรรม ตัวอาคารที่มีการชำรุด ก็ซ่อมอุดหยุดรอยรั่วมิให้น้ำ ฝนผ่านช่องหลังคาแล้วก็ทำ พื้นเปียกน้ำท่วมปริ่มจนไหลนอง แม้ว่าการปรับปรุงยังไม่เสร็จ แต่ก็เซ็ตจัดโครงการนำร่อง โดยให้ผู้มีบุญนั้นได้จอง ได้มาลองใช้ปฏิบัติธรรม จัดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วสองรุ่น ทั้งสองรุ่นเริ่มนั่งกันตอนตีสาม ส่วนรุ่นสองทานวีแกนทุกมื้อยาม วันที่สามก็มารับดวงแก้วไป เป็นดวงแก้วโรสควอตซ์สีชมพู ไว้เพื่อดูตรึกระลึกถึงบุญใส ว่าต้องนั่งสมาธิทุกวันไป ดวงนี้ให้ผู้มาครั้งแรกนี้ ส่วนผู้ที่มาครั้งต่อต่อไป ก็จะได้ดวงแก้วใสสดสี กรอบกลีบบัวสีทองแสนดูดี มีเอาไว้เพื่อหน้าที่ผู้นำบุญ จึงแบ่งบุญอันนี้ให้ทุกท่าน ที่ช่วยกันซ่อมบำรุงสนับสนุน ให้ได้มีโครงการดีได้ทำทุน ขอทุกท่านจงได้บุญเยอะๆจ้ะ และขอเชิญผู้มีบุญทุกๆท่าน มานั่งกลั่นให้ใจเราใสกันนะ ในสถานที่เป็นสัปปายะ ณเขาแก้วเสด็จเพชรอาราม ด้วยปรารภความเพียรอย่างอุกฤษ แบบชนิดตื่นมานั่งตีสาม ณภายในแก้วกายธรรมที่มีความ สวยงดงามดูแล้วช่างใจสบาย และเชิญชวนทานอาหารเป็นวีแกน เป็นสิ่งแทนเนื้อสัตว์ทุกพันสาย แต่รสชาตินั้นอร่อยอย่างมากมาย ทานแล้วหายคิดถึงเนื้อสัตว์เลยนะ วันอาทิตย์ก็มารับโรสควอตกัน นำไปกลั่นในกลางดวงกลางองค์พระ แล้วก็ต่อด้วยไปหล่อองค์พระบรมพุทธเจ้าด้วยใจใส สะอาดเอ่ย
เชิญมาปฏิบัติธรรมณเขาแก้วเสด็จ ให้ใจหยุดสำเร็จจนดวงธรรมนั้นเสด็จมาณฐานที่เจ็ดให้สำเร็จ หยุด เป็นตัวสำเร็จ